อาจารย์ฉุนลงใช้ตัวจริง
อ่า
โดแมลง แล้วมันก็ยังไม่ได้ เอาไว้เอง
ไม่ เอาเมื่อไหร่ก็ได้ เอาเมื่อไหร่ก็ได้ พูดถึงว่ามันเอาเมื่อไหร่ก็ได้ ใช่ไหมล่ะ ถ้าเอาซะก็บาน
โอ้ก็บวชอยู่ด้วยกัน
หลวงพ่อเขียววัดเสาธงทองนี่อุปชา ปู่วงใช่ไหม เขาเรียกหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อสนั่นใช่ไหม อ้าวหลวงพ่อสนั่นในลูกศิษย์ อาจารย์ฉุนเหรอ
เรียนก็ต้องเรียนคู่ไงเขาเรียนคู่กับอายิ้ม ที่นั่นกับอายิ้มเรียนคู่
กับใครนะ
อายิ้ม
เขาบวชอยู่ด้วยกัน หรือว่าหลวงพี่นันบวชเป็นพระแต่ยิ้มเป็นฆราวาส
เขาเรียกว่าเรียนคู่ เรียนต้องเรียนคู่
อ๋อ
แต่ยิ้มแกตายไง เรียนจบ
เรียนจบแล้วก็ไม่ได้ใช้ ตาย
ตาย แล้วก็
ก็เหลืออาจารย์สนั่น
ที่นั่นแก ทำผมนี้เกิดได้
ก็ หลวงพ่อเขียวถ่ายทอด
ก็ลูกศิษย์อาจารย์ฉุน
เพราะเอ้าตกลงแล้ว ไอ้ตะกรุดดอกทองนี่ไม่ได้ถ่ายมาจาก หลวงพ่อเขียวอ่ะ
อาจารย์นัน
ไม่ใช่อาจารย์หนันนะไม่ได้มาจากหลวงพ่อเขียวเหรอ
ไม่ใช่ได้เรียนจากอาฉุนเลยกูทันนะ แต่กูยังเด็ก
เอาแล้วปู่หวงนี่เรียก อาฉุนใช่ไหม
อ้าวเขาเป็นน้องพ่อ
น้องพ่อแก่รอดเนี่ยนะ
น้องเขย
อ๋อ
อามาก็ไม่น้องสาว
แต่เราก็ แหมแต่ก่อนหาจังแต่ไปทำมาที่ไหนได้ของโคตรเราเอง
พี่นันก็โอ้ย แล้วเอาเมื่อไรก็บอก เอาเมื่อไรก็บอกผมที่สุด ไม่ได้นะ
หมายนะเขาทำเป็นยังไงนะ หลวงพี่หนันทำเป็นยังไงนะ
วาดภาพผู้หญิงอย่างนี้
อ่า
ลงก็ต้องลงวางอก
อ่า ยันคล้ายๆดอกบัวอะไรกันใช่ไหม
ลงวางนม
อืม
ก็ใครๆก็มาลงใครก็มาลง กูก็เป็นพระกูก็ จัดกล้วยจัดอะไรจัดให้
อ่า
ถือเมื่อไรก็ได้
เราก็ต้องกล้วยแล้วเทียนไปปักนะ กล้วย7 หวี เขาอะไรเขาจะ777นะ
ไม่รู้ว่า เท่ากล้วยเนี่ยก็รักเขามาได้จริง
อ่า
ไม่ต้องซื้อ ถ้าไปช่วยได้รักเขามาได้ยิ่งดี
รักเขากินขโมยเขากินเนี่ยนะของพวกนี้นะ แล้ว นะตอนนี้ปู่หวงอายุเท่าไหร่แล้ว ปู่ตัวปู่อะ
92
92แล้วหลวงพ่อเขียวเป็นอุปัชฌาย์ไงตอนบวชอะ
ที่นั่นเป็นกุศล
โอ้เขาบอกว่า มาเอาเมื่อไหร่ก็ได้
โอ้ยเมื่อไรก็ได้
แล้วปู่ฉุนลงอะไรที่หัวให้
อายุเด็ก นี่ถึงสำคัญ
มันเรียกอะไร
นารายณ์แปลงรูป
เดี๋ยวก็แก่เดี๋ยวก็หนุ่มเดี๋ยวก็หนุ่ม
จะบอก ตั้งแต่ได้มาประสบมา3 ผล ไม่ใช่นึกจะเอามาไหลได้ ไม่ใช่
มันต้องลงล็อกไง
ไม่
<coughs>
คือที่ลีเนี่ยเขาก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับกู
อืม
แต่ศักดิ์เขาก็เป็นลูกน้อง
อ่า
แต่ว่า เขาแก่
อืม
เขาก็บอกว่า เขาเกิดทุกข์ภัยอะไรหรือทำอะไรการอะไร ให้ บังอับบังจนที่เรา
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ว่างั้นนะ
ให้นึกถึง ปู่นก
ปู่นก คือเหนือกว่าปู่ฉุนขึ้นไปอีก
เอ้า ก็เหนือสิ
อาจารย์เขาอีกนะ
ก็ที่หล่อวันเขาตายติดหนี้หน่อยเดียว
ติดหนังอยู่หน่อยเดียว
คอห้อยเลย ขนาดโดนกิ่งสะตือนะ กิ่งสะตือขาดแล้วนะมันจะไปถูกคน
กระดะไปหน่อยนึงแล้วนะ เท่ากับสองคนเลี้ยงก็แทบจะขาดอะ
วัน เดินไปตำรวจบอก นี่มัน ไอ้หล่อใช่ไหมครับ ไอ้ตำรวจคนบอกไม่ใช่ นี่มันน้อง
โดนอะไรแปลงรูปก็ไปแล้ว นี่ ปล่อยเดินไปซะงั้นอ่ะ
นี่นะไอ้หล่อนะเนี่ย ไม่ใช่
เฉียงกันซะแล้ว
ผมจุดรอด วันก็ตายติดคุกอยู่ไหน
เขาก็จะหมังสุดยอดนี่
โอ้
อ๋อเขา
คน
อาจารย์ถนัดเนี่ยเขาวาดเป็นรูปผู้หญิง แล้วก็
ก็
และอีกคนทำเป็นยังไงอีกคนทำเป็นผง หรือว่าทำเป็นยัน
นะ
ไม่เรียนสองคนเนี่ยอีกคนทำเป็นวาดรูปผู้หญิง
เรียนเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อเขาวาด
ถ้าไปคารวาสเขาก็
ทำคนจริง
ไปเอาไอ้พวก กะหรี่
ๆอ่า
เอามาลง
อืม
เช่ามันมาแล้วก็
อ๋อคือเขียนยันเนี่ยต้องเขียนยันในตะกรุดเนี่ยต้องเขียนในวางอก
อ้าว ก็พี่นันเขา เป็นพระ
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้เขาก็ต้องวัด
อ๋อ
ตอนกูจะบวช
แต่สำหรับปู่ฉุนนี่เรียกลงมาในเรือได้เลยใช่ไหม
แล้ว นั่งกระดานแผ่นเดียว เสด็จ
คัดจนน้ำแฉะกระดานไปเลย เขาเรียกคัดกามใช่ไหม
เรียกว่าที่หนึ่งของประเทศไทยก็พูดกันว่าอย่างนี้
เออโอ้โห
พูดกันว่าอย่างนี้
ปู่ฉุนก็ยุคปู่ฉุนก็อาจารย์มากในยุคเดียวกันไหม
ของแก่ นะ
อาจารย์มาก ปู่ฉุนเนี่ยคนยุคเดียวกันไหมปู่ฉุนแก่กว่านะ
ผมแก่กว่า กูลงตั้งแต่กูยัง อยู่โรงเรียน กูอยู่ นี่กูก็ไปไกลอยู่
อืม
เพราะว่า ก่อนบวชมาแล้วเราปีหนึ่ง
อืม
เพื่อนกูก็ให้กูไปตี ไม่รู้กูไม่รู้จักมากี่แล้ว
เอาให้กูหน่อยว่างั้นนะ
เมามาก็ ตี แล้วก็มันไม่รู้ว่าใครครับ มาจากล่าง ไปตีเที่ยงทอง
อืม
พอ อยู่มาหลายๆนานๆมันรู้
นึกว่าตอนนี้ตีกูนะ
ตอนนี้ว่า ก็ลูกศิษย์อันเดียวกันลูกศิษย์ของคุณศรีด้วยกัน
เออ
ไอ้คนที่ติด
อาจารย์ไหนนะไปแทงที่ไหนกันมานะ
ทุก คุณศรี
อ๋อคลองคุณศรี
คราวนี้ มันก็ลูกศิษย์ของคุณศรีด้วยกัน เนี่ยเพื่อนกู มันให้ตี กูก็ไม่กูระยะนั้นกูก็ไม่รู้จักมัน
เอาก็เอาไง
แล้ว
ตึงกันไปแล้วนะ
กูไปชี้ ไอ้คนนั่งบนม้า
อืม
เลื่อยไม้
เออ
เวลามีเกณฑ์นี่เขาก็ เอาม้ามาตั้ง มันก็ขึ้นไปนั่ง
ให้คน นั่งดูอะนะ
ดูมันยอดม้า แล้วก็ ไอ้ คนที่ชี้มันก็อยู่อย่างนี้ ไอ้คนที่นั่งบนม้า
ไอ้คนนี้นะ
กู ตีแล้วกู ไม่รู้ทางเมื่อก่อนเป็นป่า
ไม่รู้จะออกทางไหน
โอ้ตีแล้วหนีเขาไปอยู่ในป่า ไม่รู้จะออก ไม่รู้จะออกอย่างไร
อืม
เนี่ย คราวนี้ ก็กูชอบผู้หญิงฝั่งอนโน้นไปใกล้หยดเนี่ย
อืม
ไอ้หยด น้อยเหลี่ย
เยอะ หยดบ้านเราอะนะ
ไปสองคนไอ้หยด ไอ้อย่างลูก กู ก็จะบวชไปอยู่วัด ก็จะบวช คราวนี้ผู้หญิงก็บอกว่าวันนี้เขามีงานก็มันไม่รู้ ว่าเรา กับบ้านนั้น
อืม
ก็ไปเที่ยวมาเดี๋ยวก็มีรำวงมี
อืม
อะไรต่ออะไร ก็เราก็ไป
ไปเจอไอ้พวกนั้นเข้าไหม
พ อไปก็เนี่ยมันบ้านไอ้พวกนี้เนี่ย ผู้หญิงมันก็ไม่รู้ มันก็มาจะเล่นงานกู มันก็เอาน้ำขาวเปรี้ยวมาให้กินเปรี้ยวยังเข้ามะขามเลย คุณหนุ่มไปแล้วบอก
กวนตีนว่างั้นนะนะ